สวัสดีครับพี่น้องนี่จากเราสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ เสร็จแล้วครับกับงานอยู่ที่อำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ พี่น้องชัยภูมิปูสาดท่าเลยเด้อหมอลำกำลังไปเด้อก่อนสิไปครับพี่น้องครับ สิแวะกินข้าวบ้านพี่ต้นวิมลชัยนะครับพี่น้องครับนั่นคืออำเภอแก่งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับก็คือทางผ่านไปงานมื้อนี้ครับพี่น้องครับเราสิไปกินข้าวเฮือนไอ้ต้นครับ ไปบุกบ้านพี่ต้นไปบ้านน้องจินกันนะครับ วันนี้นะครับกะไปตั้งแต่เทื่อแรกตั้งแต่ขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นพุ่นล่ะพี่น้อง แล้วก็บ่ทันได้ไปนะครับ อันนี้เป็นเทื่อที่สองนะครับ พี่น้องครับ ไปเยี่ยมยามถามข่าวนะครับอ้ายเพิ่นไคแหน่ไปเนาะพี่น้องเนาะไปกินข้าวบ้านพี่ต้นนะครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้องครับขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น ถือว่าอากาศดีครับพี่น้องครับ เนาะเอ้ายักษ์กับสูบขี้มูกกึดๆนะพี่น้องครับหนาวเมื่อคืนนี้หนาวหนาวพี่น้องนะทางปทุมราชร้อยเอ็ดหนาวหนาวแบบเยือกๆมากเลยครับช่วงดึกๆนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันด้วยพี่น้องเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปครับ ไปกันเลยครับเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะครับอำเภอแก่งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้อง มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่ต้นวิมลชัยครับ มากินข้าวนำ <laughs> นะครับพี่น้องครับ The Gang ของเรานะครับ The Gang The Gang ทริปวังเวียง <laughs> ใช่ล่ะใกล้ฮอดยังใกล้ฮอดแล้ว เป็นตั้งเป็นตั้งโค้งนะนี่เด้ผู้เพิ่นมาฮอดก่อนอ้ายกานต์ชัยมาฮอดแล้วครับอ้ายกานต์ชัยวิไลศิลป์ก็มาฮอดแล้วนายเอกฝ้ายนิรุบลฮอดแล้วป๊าดพี่วัดศิวดลพี่มดว่าแม่มาเบิด มาเบิดข้อยมาฮอดรุ่นหมู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้อยมาฮอดรุ่นหมู่ตั่วพี่น้อง น้องช้างมาฮอดรุ่นหมู่นะครับ เดี๋ยวไปจอด เดี๋ยวไปจอดปิดท้ายเพิ่นนะครับ เพราะว่าน้องช้างสิไปหาหลวงพ่ออยู่ อยู่ที่วัดในอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ นี่นะครับ ป๊าดฮอดเบิดแล้วฮอดเบิดแล้วตัวนี้ โอ้ย สิทันกินบ่ล่ะ <laughs> หิวข้าวเดี๋ยวนี้ ดี เอาไปหายาโมก่อนพี่น้องป๊าด พี่วัดสิเป็นพระเอกลบไทยพี่สุสุดป๊าด พ้อกัน พ้อกับ อัน พ้อกับพี่สุว่าอั่นอยู่สี่แยกว่าบ่มาว่าซั้น
บ่บ่ได้ว่าบ่มาว่าบ่ทันได้ถาม
สวัสดีครับป๊าด เป็นจั่งใดครับพี่ต้น
ดีขึ้นแล้ว จังหวัด
มื้อนี้ มื้อแลงไปบ่ มื้อแลงไปบ่
ไปไปมาเรียกนอน
เย้ มื้อแลงไปแล้ว มื้อแลง มื้อแลงพี่ต้นขึ้นเวทีแล้วนะครับ
คิดฮอดอยู่อาทิตย์หนึ่งพุ่นเนาะ
โอ้ยแต่เนาะละเนาะ
แต่ว่ามันยังเจ็บคออยู่เด้
บ่แม่นเจ็บท้องอยากลำปานโธ่บ่
โอ้ยอยากล่ำอยู่นะ
อ้ายเจ็บท้อง เจ็บท้องปะโธ่พี่น้อง นี่ป๊าด เพิ่นก็นั่งรถเหมาะสมเหมาะเจาะพอดีเนาะ เออ รถ รถอั่น มันสิเชื่อ
ปาดผู้ใดมาบ้านคือหลายแท้
มันสิ
โอ้โห
โอ๊ย
พระเอกพระเอก
คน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 บ่แม่นยักษ์ดอก
ตามเอาอยากเงียบเมือง
โอ้ยพี่พี่พี่ มียักษ์ตนหนึ่ง มียักษ์ตนหนึ่ง
ยักยักยักว่ามันคนยักยัก
ยักษ์คือสิได้กินผักบัดนี้
เอาอยากกินมังสวิรัติเนาะ
เฮ้ย เบิ่งอยู่นี่บ่แม่นมังสวิรัติ เบิ่งอยู่นี่บ่แม่นมังสวิรัติอีกจักหน่อยสิกินเป็นกะละมัง
แม่น
ก็แวะบ้านนะครับบ้านต้นครับทุกคนนะครับ
ฮะ
ครับน้องฝ้าย
แวะแวะล้างหน้า
สวัสดีค่ะ
แวะเติมน้ำมัน
ครับ
ยักยัก
ไม่รู้สิ อ้อ
แวะนิดเดียวเองเหอะ
อันนี้แวะแบบบาง บาง บางปั๊มก็แวะเฉย ๆ ไม่กล้าลงก็ออกมาเลย
เอาแบบแบบ
เออ แล้วก็ไปแวะ พี ที ไม่มีคนหน่อยก็เลยลงล้างหน้า
อืม
เออ ป๊าด
เชฟได้ไหนเชฟได้ไหน
ว่าแต่น้องสาวทางใด ป๊าด
ส่วนท่านไปเปลี่ยนอยู่
เชฟหมอบุ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ่เป็นหยัง
กสิบุ่มตัวเฮ็ดแห้ง
พ่อแม่นค่ะเฮ็ดเฮีย
โอ้เชฟเฮ็ดกินได้บ่บุนี่
ฝากก็อยู่อาจสิแยก
เป็นหมอลำบ่ได้เฮ็ดแล้วกินจักเทื่อ
แม่นบ่ เย้ วันนี้พี่ต้น วิมลชัยขึ้นเวทีแล้วนะครับวันนี้
มื้อแลงพ้อกันจ้า
มื้อแลงพ้อกันครับ
จ้า
พ้อกันกับยักษ์น้อย พญายักษ์ ยักษ์น้อย ยักษ์แคระ ยักษ์ใหญ่ มีเบิด นะครับ
มื้อแลง
เดี๋ยวแล้วคลิปนี้ก็สิกินข้าวเด้อบัดนี้พี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าช่องนี้จะบ่กินข้าวให้เบิ่งเด็ดขาดนะครับ ย้านพี่น้องอยากนำ
เล่นกี่บ่
<laughs>
คือหอมแท้วะ
ไปนี่รูปบนไหมเล่นจริง
อันนี้
ย้านเพิ่นท้วงว่าคือกินหลายแท้นั่นนะ
ก้อย ก้อยเนื้อเอามาคั่ว
ย้าน ถ่ายยามกินข้าวย้านเพิ่นท้วงคือกินหลายแท้ คือกินหลายแท้ ก็เลยบ่อยากให้ท้วง ก็เลยบ่อยากให้ถ่ายบ่อยากถ่ายให้เบิ่งนะครับ
ก็เลยบ่ได้
ย้านเพิ่นท้วงว่าคือกินหลายแท้มันสิอ้วน
อย่ากินเยอะนะ
มันจะอ้วนนั่นโน่นนี่ โอ๊ย ครับ
บ่ต้องเบิ่ง
<laughs> เว้าถึงเรื่องอ้วนบ่ครับ <laughs>
บ่ถึงเรื่องอ้วนนี่เข้าใจอะไร
บ่ ก็อ้วนนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าก็ กินโลดครับพี่น้องกินโลด ยามมันจ่อยมันสิจ่อยดอก
โอ้ยกูเก็บเขียวห้าขวบเลยเนาะ
เอามาจากซื้อแม่ครัวเฮ็ด
แนวแซ่บ แนวแซ่บ
มันจะคอยซื้อแม่ครัว
นี่
เสียบกระทาบุญ
แนวแซ่บ อัน อันที่มันติดหม้อน่ะแฮ่งแซ่บ
อ่ะเอา
เป็นตาเอาข้าวเหนียวมา
เอาเข้าไป
นี่เป็นตา นี่ อันนี้เป็นตาเอาข้าวเหนียวมาคุ้ยคือหยังนี่
เอาแก้วแฮนที่ละเอา
ฮะ
เอาแก้วแฮนที่ละ
มันคาลวด <chuckles> มันคาลวด
เจียวไข่ก่อนนะ
เอาแม่ระวังเหล็กจบกัน
เดี๋ยวเดือนหน้าถอดลวดก่อน
ระวังเหล็ก
พ่อได้สอมให้หนูแน่ใส่ฟ้าสีเลย
นั่น ลองเอาข้าวเหนียวเบิ่งติล่ะสิตุ้ย สิเบิ่งสู่กิน สู่เบิ่งนั่นปานนั้นว่าสิบ่ถ่ายให้เขาเบิ่ง
ข้าวเหนียวอยู่ใส่เบิดละเฮ้อ เออ คือว่าสิบ่กินให้เพิ่นเบิ่ง
<chuckles> นี่ อันนี้คือไข่นะคะ <chuckles>
ไข่ไข่อะ
ไม่ได้กินอยู่หลังเวที
ไข่ไก่
ไข่ช้าง
ไข่ไก่ล่ะสีนี้ ไข่เป็ดสิสีเหลืองเหลือง
อืม
ไข่เป็ดก็ยังว่าไข่เป็ดไข่ไก่ก็ยังว่าไข่ไก่ติบักไข่คนจังได๋จังเอิ้นว่าบักไข่สา
เออ
เออ คือบ่ว่าไข่หำบุ <laughs>
เอา คงเดิม
อุ๊ย ท้องข้อยก็เลยเหลืองบัดนี้
เอาอีกนะ
ญ้อนว่าเห็นไข่
ฮะใส่อีก
ป๊าด อิหยังล่ะนั่น
ฮะ
บ่ใส่ไข่มันเหลืองไหมบ่เดี๋ยว
ป๊าด ผงนัก
เดี๋ยวน้องใส่ผงชูรสใส่อีกเนี่ย
ผง ผงนักบวช
นี่ละ
ป๊าด เทิงผงนักบวช
เนี่ยมึงจะได้ตอกไข่ใส่อีกหน่วยหนึ่งตอกทำไม
ตายแล้ว สิได้ตอกบ่
ตอกตัว
เทิง
เพื่อ
หลายโพด
เทิงผงนักบวช เทิงซอสเย็น <chuckles> โอ๊ะ
ใส่หัวซอสหอยนางรมเฮียใส่หลายปานนั้นมันสิบ่ตอบใส่อีกแนวใด
เค็มเด้
นั่นล่ะผงนักบวชเห็นบ่นั่น ผงชูรส
ผงชูรสพอแล้วได้อล่ะเพิ่นถ่ายคลิปอยู่ เขาจะห้อยตอนเขาถอดแล้ว
ลงคลิปเถอะเว้ยสิได้ใส่ผงชูรสไหม
เอ้า ใส่ก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้
บ่แม่น
เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้กินนำเราดอก เรานี่ล่ะสิได้กินเองนั่นน่ะ
ว่าหมายถึงเจห้อยใส่อีกคือยังก็กลัวเลย
ไม่เกรงใจเขาเลยอ่ะ
หล่นก็หล่นเราเองดอก
โอ้บ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
อุ๊ย
บ่แม่นหยังเด้
เกรงใจเขาเลยอ่ะ
โอ้ย บ่เป็นหยังเด้ ย่านมันบ่แซ่บอะนะ
หล่นก็
เขาเน้นผงชูรส
นี่ไม่ใช่นักบวชนี่ไม่ใช่นักบวชนี่คนส้นลวดระหว่างผงชูรส
<laughs> หล่นก็หล่นเราเองดอก เออ กูยังสิขายผมอยู่นี่เส้นละสิบบาท
คนกาวกูคืออะไรแต่สนะกูก็มากินผงชูรสแต่
ล่าสุดจักว่าสิขาย ผมแล้วครับเส้นละสิบบาท
มันไปร่นยังก็มองบ่ให้ร่น
อัน ช่างมาแต่งหน้าล่าสุดช่างว่า จักรพันธ์ คนอื่นเขาได้ปลูกผมเธอจะได้โกนนะหน้าผากนะว่าซั้น มันหลายโพด
นี่แหละ
เปิดโหงวเฮ้งพะนะ สิเปิดจั่งใดล่ะแม่ซั้นดอก ก็กันขึ้นไปอีกสักเซนหนึ่งพะนะ อุ๊ย ซั้นดอก
เต็มถ้วยเลยไปแม่ไปนั่ง
เอาพี่น้องหมอหนุ่มหงมนต์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเด้อนะครับ ใครกำลังจะมา
กินเตียงนี้ก็ได้ตัว
นะครับ ใครก็ได้มาขออนุญาตไปตักข้าวท่าก่อนครับพี่น้องครับ
บ้านบ้านแห้งแหม่แบบ มองนั่งกินข้าวกัน
บ้านล่ะเนาะ แต่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ยังปูสาดกินอยู่เนาะ อืม บ่หยังดอกสิลงคลิปดูบ่หยังดอกข้อยปวดเยี่ยว
แล้ว
<laughs> เท่านี้ล่ะ
เดี๋ยวอันนี้นางเป่าพอ